ครับสวัสดีเพื่อนๆช่างท้องถิ่น ชัยภูมินะครับผมธรรมนูญธรรมะนะครับผอกองช่างอบต.สามสวนบ้านแท่น วันนี้ผมจะมา เสนอ นะครับโปรแกรมหรือไฟล์งานที่ผมทำสำหรับ คำนวณ ถนนผิวคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับกรณีสายทางหนึ่งมันมีความกว้าง ไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ผมเซตราคาน้ำมันไว้ที่32 บาทนะครับถ้าราคาน้ำมันเปลี่ยนจากนี้ก็ต้องไปกรอก ค่าเสื่อมใหม่นะครับ ไฟล์นี้ผมทำความกว้างไว้3ช่วงนะครับช่วงแรก4เมตรช่วง2 5เมตรช่วง3 6เมตรนะครับแต่ถ้ามีแค่2ช่วงนะครับช่วง3ท่านก็ใส่0ไปได้เลยนะครับ หรือ มีช่วงเดียวช่วงที่2ท่านก็ใส่0ช่วงที่3ก็ใส่0ไปได้เลยนะครับสามารถคิดได้เหมือนกันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างตัวนี้เป็น3ช่วงแล้วกันนะครับ3ช่วง ท่านกรอกอะไรบ้างกรอกปริมาณงานช่วงที่1นะครับกว้างยาวหนาช่วงที่2กว้างยาวหนาช่วงที่3กว้างยาวหนา นะครับอันนี้ความหนาต้องเท่ากันนะครับ ความยาวแต่ละช่วงก็ใส่มามันก็จะคำนวณพื้นที่รวมให้แล้วก็ระยะทางรวมให้นะครับ จากนั้นท่านก็มาใส่ราคาเหล็กนะครับราคาเหล็ก RB19 ราคาเหล็ก BB12 ราคาเหล็กเนี่ยจากราคาพาณิชย์จังหวัดหรือจากที่ท่านสืบก็แล้วแต่นะครับ ก็มาใส่เหล็กตะแกรงไวเมดนะครับราคาไวเมด ท่านคิดท่าน หามาได้ราคาเท่าไหร่ก็ใส่มานะครับแล้วก็ค่าแรงวางเหล็กตัวนี้ผมเซตไว้ที่6มิลทับ6มิลนะครับ S30 แล้วก็เป็นแบบท2-203นะครับตัวนี้ ตะแกรงเหล็กแล้วแต่ท่านนะครับใช้ขนาดไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับขอให้มันเป็นไปตามแบบแล้วกัน ทีนี้คอนกรีตนะครับเรามาใส่คอนกรีตผสมเสร็จที่280 KSC นะครับก็ใส่อันนี้ราคาพาณิชย์จังหวัดผมไม่บวกค่าเทนะ ก็เป็นราคาโดดๆมาเลยนะครับ ตัว325ยังไม่พูดถึง325 KSC เนี่ยผมยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ทีนี้เราได้ราคาคอนกรีตผสมเสร็จมาเท่านี้แล้วนะครับต่อไปเราก็ต้องมาเทียบกับราคาวัสดุ มวลรวมคอนกรีตโดยคิดแบบวัสดุมวลรวมก็มีปูนซีเมนต์ทรายหินนะครับ ปูนซีเมนต์ก็ใส่ราคาตรงนี้มานะครับปูนซีเมนต์ใส่ราคาปูนซีเมนต์มามันเป็นบาทต่อตันผมก็เซตไว้ให้เป็นบาทต่อกิโลให้แล้วนะครับทรายกับหินราคาเท่าไหร่ตามที่ท่านหาได้นะครับแต่ตอนนี้ผมใช้ราคาพาณิชย์จังหวัดหมดเลยนะครับไม่ได้บวกค่าขนส่ง ปูนซีเมนต์เราก็มาคำนวณแล้วทีนี้ใช้คอนกรีตคอ3นะครับคอนกรีตคอ3ใช้คนนี้นะครับปูนซีเมนต์ใช้เท่านี้ทรายใช้เท่านี้หินใช้เท่านี้นะครับก็ยกมาเลยนะครับก็ยกมาเลย แล้วก็ต้องเผื่อค่าส่วนการสูญเสียด้วยนะครับเผื่อมาจากไหนนะครับมาจากตัวนี้นะครับทรายปูนซีเมนต์เผื่อ 5% ทรายเผื่อ 20 หินเผื่อ 15 ตัวนี้มาจากหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางกำหนดให้นะครับ ปรับคำนวณแปลงเป็นปริมาตรได้เท่านี้นะครับ ปูนซีเมนต์ได้เท่านี้ ทรายได้เท่านี้หินได้เท่านี้นะครับ ตัวเลขเนี้ย โดยปริมาตรวัสดุมวลรวมต่อ1ลูกบาศก์เมตรเนี่ย ที่ผมคำนวณได้เนี่ย ตรงกันกับ ปริมาตรวัสดุมวลรวมต่อลูกบาศก์เมตรของหน่วยตรวจสอบที่ใช้ตรวจสอบเราเลยนะครับ3ตัวนี้นะครับ ผมก็เลยว่าค่อนข้างจะผมมาถูกทางนะครับ วัสดุมวลรวม ได้เท่านี้เมื่อท่านคิดราคานะครับเมื่อท่านกรอกราคาตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ราคาคอนกรีตโดยคิดแบบวัสดุมวลรวมเป็นเท่าไหร่นั้นมันจะโชว์มาให้ท่านตรงนี้เลย นะครับแล้วก็ค่าผสมคอนกรีตเองเนี่ยผมไม่คิดนะครับรวมแล้วเป็นตัวเลขเท่านี้นะครับ ได้แล้วนะครับ งานผิวทาง ไม่ใช่งานผิวทางค่าราคาวัสดุคอนกรีตนะครับนี่เห็นไหมครับได้แล้วท่านกรอกตามนี้เลยส่วนค่าดินลูกรังค่าพวกนี้ผมขอข้ามไปเลยพวกท่านรู้อยู่แล้วว่ามันมายังไงคิดแบบไหนนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูตัวนี้ครับ งานผิวทางและงานรอยต่อต่างๆนะครับงานรอยต่อต่างๆตัวนี้นะครับ เอามาจาก หลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางนะครับ ตัวนี้ผมใส่ความกว้าง4เมตรพวกนี้พวกสีเทาๆท่านไม่ต้องไปซีเรียสนะครับมันลิงก์มาให้ท่านเองนะครับท่านเปลี่ยนเมื่อราคาน้ำมันเปลี่ยนพวกท่านเปลี่ยนตัวนี้นะครับสีส้มๆนะครับ พวกท่านเปลี่ยนตัวนี้ นะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับถ้าราคาน้ำมันเปลี่ยน แต่ถ้าราคาน้ำมัน32 บาทท่านใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างไม่กี่รายการนะ คอนกรีตหนา15 เซน คิดที่ความกว้าง4 เมตรยาว1แผง10 เมตรท่านมี2ช่วง3ช่วงก็แล้วแต่ตรงนี้ผมคิดที่ความกว้าง4 เมตรไว้เพราะอะไรครับเพราะสุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นราคาบาทต่อตารางเมตรอยู่แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปเอ๊ะทำไมคิดแค่ช่วงเดียว4 เมตรไม่ต้องไปตกใจนะครับ ก็คิดตามหลักเกณฑ์มาเลยนะครับก็จะได้ราคาเท่านี้มา คือนี่อันนี้คืองานผิวทางนะครับได้ราคาต่อตารางเมตรคือ373 บาท 82ค่าขัดหยาบผิวคอนกรีตเนี่ยผมไม่คิดนะครับปกติถ้าคิดถ้ามีนะครับให้คิด30 บาทต่อตารางเมตรนะครับ ผมไม่คิดนะครับ รอยต่อนะครับรอยต่อต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยราคาได้รอยต่อต่างๆต่อเมตรนะครับผมคิดที่4 เมตรเหมือนกันไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันออกราคามันออกมาเป็นบาทต่อเมตรนะครับ บาทต่อเมตร ท่านคิดได้ รอยต่อทั้งหมดกี่เมตรเดี๋ยวมันก็เอาไปคูณต่อเมตรอยู่แล้วนะครับผมได้ตัวเลขเท่านี้ตัวเลขเท่านี้แต่ละจอยนะครับแต่ละชนิดของจอยนะครับ ตัวเลขพวกเนี้ย ผมไปเทียบกับของหน่วยตรวจสอบที่ใช้ตรวจสอบของเราตัวเลขของผมกับเขา ใกล้เคียงกันมาก ผมต่ำด้วยซ้ำผมต่ำกว่าด้วยซ้ำนะครับต่ำก็ต่ำแบบไม่ได้ต่ำมากนะครับ เราก็สามารถยืนยันได้พวกราคาพวกเนี้ยนะครับก็มาจากพวกนี้แหละนะครับ นะครับ ราคาพวกนี้นะครับ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางนะครับ ได้หมดแล้ว จากนั้นมันก็จะมาลิงก์มาที่บัญชีรายการ งานทางจะไม่มีปล4ปล5ปล6นะครับ จะมีแค่บัญชีแสดงรายการแล้วก็สรุปนะครับ เราก็ใส่ประเภทงานอะไร คำนวณเมื่อวันที่เท่าไหร่ ประเภทงานอะไร เจ้าของโครงการเป็นใคร รหัสทางหลวงมีไหม ไม่มีก็ใส่แดดชื่อสายทางอะไร สถานที่ตั้งที่ไหน เห็นไหมครับ ความกว้างมันจะไม่โชว์ มันจะโชว์ความยาวรวม แล้วก็ ความหนา แล้วก็พื้นที่รวมทั้งหมด นะครับ หน้านี้ทั้งหมดมันจะลิงก์มาให้ท่านเลย ท่านเปลี่ยนแค่ factor F นะครับ ถ้ามันเกิน 5 ล้านนะครับ แต่ถ้าไม่เกินก็ตัวนี้แหละ งานผิวหรือผิวลาดยางมีไหม ถ้าสมมติว่ามีนะครับ มันก็จะลิงก์ราคามาให้ ถ้าไม่มีท่านก็ใส่ศูนย์ไปนะครับหรือผิวคอนกรีตมีไหม ถ้าสมมติมี ถ้าสมมติว่ามีนะ เราก็จะลิงก์ราคามาให้ท่าน ถ้าไม่มีท่านก็ใส่ศูนย์ แค่นี้เอง งานถางป่าขุดตอปริมาณงานช่องนี้ครับ ปริมาณงานช่องนี้เนี่ย มันลิงก์มาให้หมดเลยนะครับ ท่านแทบไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ งานรื้อพันทางเดินระบบทับ งานลูกรังหรือลูกรัง10 เซนเนี่ย ตัวเนี้ยในแบบท2-203มันมีนะครับ มันคือ พื้นดินเดิมจะต้องบดอัดแน่นไม่น้อยกว่า 95 standard นะครับ 95 standard ตัวเนี้ยเอาราคาตัวนี้มาจากไหน มาจากตารางค่าเสื่อมราคาน้ำมันนะครับ 11.14 ตัวนี้นะครับ ถ้ามีงานถมดินคันทางเพิ่มก็ใส่มาตามรูป cross section เห็นไหมครับ ไอคอนผมจะมีไอคอนบอกให้อยู่นะครับว่าเอามาจากไหนนะครับ ถ้าไม่มีท่านก็ใส่ศูนย์นะครับ ตัวนี้ลูกรังรองพื้นหนา 20 เซนมันก็ลิงก์มาให้แล้วนะครับ ราคาเนี่ยตามที่ท่าน กรอก ในชีตข้อมูลนี้นะครับ แต่ถ้าท่าน ของท่านเป็นราคาเท่าไหร่ท่านก็ใส่ไปนะครับ ของผมราคาเท่านี้นะ ไหลทางนะครับไหลทางก็คำนวณมาให้ กว้าง 50 เซนสองข้างนะครับ ทรายนะครับหนา 5 เซนก็ใส่มา ปอร์ตแลนด์ซีเมนต์นะครับเป็นต่อตารางเมตรเห็นไหมครับหนา 15 เซนใช้เหล็กตะแกรงไม้หนึ่ง นะครับรอยต่อพวกนี้ที่สำคัญ ในโปรแกรมผมจะเซตไว้ให้ก็จริงนะครับแต่ ผมอยากให้ท่านไปคำนวณมือทบทวนไปอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องไหมนะครับถ้าไม่ถูกท่านก็แก้ตามที่ท่านคำนวณได้ถูกนะครับวิธีคำนวณผมคิดว่าพวกท่านคงทราบดีนะครับคงทราบดีอยู่แล้ว แต่อย่าลืมลบหนึ่งเสมอ นะครับก็ลองคิดดูนะครับ งานตีเส้นจราจรมีไหมถ้าไม่มีใส่ศูนย์ นะครับแต่ถ้ามีนะครับสูตรมันก็คำนวณให้เลยนะครับ ตามนี้แหละนะครับ ป้าย ระหว่างก่อสร้างมีไหมถ้าไม่มีใส่ศูนย์ป้ายเหล็กมีไหมไม่มีใส่ศูนย์นะครับแต่ผมคิดนะครับผมคิดให้เขานะครับ รวมมาแล้ว เป็นเท่านี้ต่อตารางเมตรเป็นเท่านี้นะครับ เรามาดูสรุป มันก็จะลิงก์มาให้เลยนะครับ ลิงก์มาให้เลย ราคางบประมาณนะครับอันนี้ตอนตั้งงบประมาณผม ปัดนะครับปัดให้เหลือเป็นแค่หลักพันนะครับแต่ถ้าเป็นราคากลางเราก็คงจะปัดไม่ได้เนาะ นะครับ ก็เป็นตัวเลขกลมๆซะ ถ้าเป็นราคางบประมาณไม่มีคณะกรรมการเราก็ลบออกซะนะครับ แต่ถ้าเป็นราคากลางเราก็ใส่กรรมการไว้นะครับ ตัวนี้เป็นเงิน3ล้านกว่าบาทนะครับเป็นเงิน3ล้านกว่าบาท โอเคระยะทางเท่าไหร่ระยะทาง900เมตรโอเคสรุปมาให้ แล้ว ตกตารางเมตรละ668บาทประมาณนี้นะครับ กำหนดแล้วเสร็จ100วันมาจากไหนมาจากตัวนี้ครับหน้านี้ท่านไม่ต้องไปแก้อะไรเลยไม่ต้องไปกรอกอะไรเลยท่านเอาแค่ตัวเลขมาใส่ ตัวเลขเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรมันลิงก์ให้เองใช่ ผมคำนวณได้55วันนะครับ แล้วมาเผื่อระยะเวลาทดสอบเหล็กลูกรังความแน่น15วันเผื่อระยะเวลาทดสอบคอนกรีตอีก35วันรวมแล้ว105วันปัดเหลือ100วันนะครับมันก็จะลิงก์มาให้100วันตรงนี้นะครับ หลักเกณฑ์ตัวเนี้ยมาจากของทช.ที่ทำเป็นคู่มือไว้ให้ท้องถิ่นเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ตามนี้เลยนะครับส่วนงวดงานพวกนี้ท่านไม่ต้องสนใจหรอกนะครับ โอเค เราก็จะได้นะครับ อันนี้กรณี3ช่วงแต่ถ้าท่าน เป็น1ช่วงท่านก็ลบ ใส่พวกนี้เป็น0ซะใส่พวกนี้เป็น0ซะนะครับแค่นั้นเอง นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนๆทีมงานช่างท้องถิ่นนะครับท่านใดสนใจนะครับผมก็จะโยนไฟล์นี้เข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับ ถ้า ท่านใดที่ติดขัดก็ให้ทักไลน์ส่วนตัวมาสอบถามได้นะครับผมไม่หวงนะครับไฟล์นี้ไฟล์งานผมไม่หวง ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับนำไปปรับใช้ในการ ทำงานนะครับเพื่อจะได้รวดเร็วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ